มันเป็น8 เท่าแล้วครับตอนนี้ครับอ่างทองจะลงไปเสิร์ฟน้องบุ๋มบิ๋มครับ สาวน้อยจากนาวันเปรียงครับเสิร์ฟพุ่งเข้าไปครับจี้ไปที่น้องเบลครับเอาครับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ต้องแก้ไปก่อนน้องน้ำตาลโอ้โหตบโอ้ตบติดบล็อกของหมายเลข5ครับน้องปาดน้องสายป่านครับ โอ้ครับเบลดังบอลที่เอามาหัวสามครับน้องอุ้ยครับ อุ้ยครับยังกระชอกหรือเปล่าเกี่ยวบอลมาได้ครับน้องน้ำตาลเอ้ยผักกาดครับ3 เมตรกลางมาโอ้โห ครับไม่แรงทิศทางมันสวยครับสำหรับน้องฟ้าใส สาวน้อยจากอำเภอจากแม่กลองสมุทรสงครามครับ น้องกระจังครับ กระจังเสิร์ฟพุ่งเข้าไปจี้ไปที่น้องน้ำตาลเช่นเดิมครับเอาครับตั้งมาเซตเตอร์ให้ใครเอ่ย3 เมตรกลางโอ้โหครับมาครับผักกาดครับวันนี้ยังไม่ทำงานเท่าไหร่ครับโอ้โหครับแต่เป็นแต้มครับโอ้ลูกนี้ครับ เจ้าผักกาดครับตบ สวยครับแต่มันไม่แรงพอที่จะเผด็จศึกเขียวแต่ก็ยังถือว่าเป็นแต้มครับตอนนี้สุระนะครับสุระนารีครับตามมา11-13แล้วจะลงไปเสิร์ฟด้วยน้องฟ้าใสหรือเปล่าน้องนะน้องเนยครับโอ้โหครับน้องเนยครับวันนี้ยังไม่ออกฤทธิ์เท่าไหร่ครับ ต้องแกะน้องมาเอาหัวสาวมาครับน้องตองตบอุ้ยครับ มินโฮไปฟาวตะข่ายนะครับลูกนี้จะกระโดดบล็อกครับ เอาครับทางด้านอ่างทองครับหนีครับ14-11ครับ มาดูครับน้องครีมครับนี่ครับสาวน้อยจากนาวันเปรียงอีกหนึ่งท่านครับเสิร์ฟพุ่งเข้าไปจี้ที่เป็นน้องน้ำตาลหัวสาวมาน้องอุ้ยยังเกี่ยวมาได้ครับเดี๋ยวน้องประกาศมาครับ3 เมตรกลางต้องแก้โอ้ย ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม